สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพขณะนี้ข้าพเจ้ามาที่วัดพนตองเนื่องจากว่ามีพิธีงานบวชของลูกสายมูฮั่นบริษัทแกลมแมกมูข้าพเจ้าขอเร่าประวัติหน่อยหนึ่งว่าเรื่องการบวชนี้ตามฮิตของประเพณีที่เคยปฏิบัติกันมาเมนลูกคูซ้ายในประเทศพุทธหรือโดยเฉพาะประเทศลาวนี่ ลูกปู้สายมืออายุครบหอบสาวปีแล้วะจะต้องได้เข้าบวชบรรพษาเพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณของพ่อแม่ที่ได้เลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเงย่้ไว้ยจนอายุหอดกเกษียณสาวปีหลังจากนั้นเมื่อบวชแล้ว ก่อนจะมีการแต่งงานสา,สาวลาวทุกคนนี้โดยพวะอุษยนี้จะต้องได้มาบวชคือดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบนันนี้ซึ่งมีญาติพี่น้องหลายผููหลายคนก็ได้เข้ามาร่วมตามธรรมดายแล้วก่อนจะขึ้นบวชนั้นจะมีพิธีแห่นาคเนาะเพื่อเอินว่าพิธีแหนาคอ้อมสิลสามรอบแล้วจึค่อยเข้าสู่อุโบสถหรือสิลหรือปัทตีมา เป็นพ่อเป็นแม่นั้นจะจนได้จูงลูกตอนนี้จูงลูกเพื่อเป็นมาจูงนาให้ได้บุญน,นะให้ได้บุญปัจจุบันนี้กับวนแห่ได้เริ่มโดยมีนาคและก็มีพ่อแม่ญาติพี่น้องหลายคู่หลายคนนั้นไ้มาโหมแห่นั่นกัน,นะข้าพเจ้าจะขอจึง มีการวานวานมาใหม่วานมาใหม่วานขึ้นหลังไหมเออเพื่อนวานกระละพึกเอาได้ละไดโซได้ลาเมา่อกี้นี้ข้าพเจ้าสิบแปดลัทอยู่ทางเบื้องนั้นเนาะในการเฮบวชนาคนี้เพื่อนจะมีการวานกระพึกข้าพเจ้าขอตัดภาพไปสิ่งอีกเบื้องหนึ่งเพื่อจะให้สะท้อนเนาะ กับกับแสงแตะเวนนั้นทั้งหอกองพุ่นก็มีการตีคองตีคองส่งสัญญาณถึงว่าพิธีบวชนี้จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะทุกๆวัดจะเฮ็ดขึ้นกันการบวชนาคนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับาสาวพุทธลาวโดยเฉพาะผู้ที่จะเข้าอุปสมบทจะต้องได้บวชเป็นนาคก,ก่อน ในสมัยพุทธกาลน,น,น,นั้นเพิ่นเอื้บวชนาคเนืองจากว่ามีนาคนันอยากขอบวชนัระะุทธองค์ก็เลยป่อมเป็นคนขึ้นมาตามการเล่าขานเอาขึ้นมาเพื่อขอบวชและก็เลยได้บวชนาคขณะน,นี้การแฮนาคก,กันได้หนึ่งหอบแล้วหนึ่งหอบแล้วและก็มีแม่ขาวมีอาิิพี่น้องสันแต่ก่อนนั่นจะมี ลายเนาะมะไมหลายกว่านี้แต่ละบ้านแล้วก็มีข้องมีกองมีการขับลำเฮฮามวนซื่นต่ำนี่ของประเพณีนี่ก็คือสัญ,ญลักษณ์อันหนึ่งของสาวพุทธหรือพุทธศาสนิกสนลาวพุทธินับถือพุทธศาสนาวัดพลตองนี้เป็นวัดเก่าแก่ละลายปีซิมนี่ มีลักษณะฮุบสมสูงเนาะเป็นศิละปะผสมยุคใหม่เนาะกับศิละประลาวลานสร้างข้าพเจ้าจะตัดภาพไปที่ในสิมวาเพืพ่อได้ห่างหากาเกียมอันกเอทางด้านไหนนะทางด้านในนี้ จะมีพระสงฆ์พระเทรานุเทระผู้ึ่งเป็นผู้อุปสาสำหรบับการบวชด,ด้านแมานางร้อถ่ายเป็นีเ้อยแล้วทางด้านในสิมนี้วิจิตบรรจงงดงามมีขะพุหูองค์ประธานและพระทูปอื่นๆเหียงคาง,างองค์ประธานอยู่นะทางด้านเพดานซึ่งเป็นลวดลาย วิจิตบรรจงเนาข้าพเจ้ากับบุื่อซื้อหลายทางม็ดเนาะแต่เป็นรดหลายเก่าแล้วก็มีประวัติต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะการออกบรรพษาขององค์สมุทรเจ้ามีการออกบวชแล้วก็มีการบำเพ็ญเพียรภาวนาเนาะจนไปถึงการตัสนสู้อื่นๆปัจจุบันนี้ การแหนั้นเป็นรอบรอบที่สองเข้ารอบที่สแล้วเนาะซึ่งคาดว่าอีกบรุรนี้นาจะเข้าสู่สิ้นเนื่องจากว่าพยาธโควิดนั้นเกิดระบาดจะสั้นผู้คนกับบริเวมหูหลายเมื่อนี้ก็สึกาอากาศหฮอนเลยข้าพเจ้าตัดทายภาพทางด้านเทิงลงไปซึ่งในรอบที่สามนั้นแล้วนาจะได้ขึ้นมา เข้ามาทางด้านในศิลปคข้าเจ้าขอชบกันบรรยายภาพที่หนึ่งไว้เพียงเท่านี้และจะถ่ายทอดสดภาพต่อไปขอขอบใจหลายๆ